เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นิสิตสาขาวิชาการสื่อสารสื่อใหม่ คณะบริหารธุรกิจและนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยพะเยา ได้ดำเนินโครงการสร้างเสริมความรู้เรื่องสื่อสู่เด็กและเยาวชน โดยการจัดกิจกรรมเพื่อเผยแพร่ความรู้เรื่องการใช้สื่อให้นักเรียนชั้น ป ห้า และ ป หก โรงเรียนอนุบาลแม่ใจบ้านศรีถ้อย
กิจกรรมตามโครงการ สร้างเสริมความรู้ความรอบรู้เรื่องสื่อสู่เด็กและเยาวชน ครับต้องยอมรับว่า สื่อในสมัยนี้ นะครับ มันถ้า เราไม่มีความรู้ไม่รอบรู้หรือไม่เข้าทันสื่อเนี่ย นะครับมันก็อาจจะเป็น ผลทางที่ไม่สร้างสรรค์กับพวกเรา ก็ก็ได้ ครับถ้าเรามีความรอบรู้ หรือเรารู้จักรู้เท่าทันสื่อรู้จักกรองรู้จักคัด เสพสื่อที่มีความเหมาะสมมันก็จะเป็นประโยชน์ ในการ ความรู้ให้กับพวกเรานะครับ
ภายในกิจกรรมที่จัดขึ้น มีทั้งการแสดงละครเวที เรื่อง สวยใส วัยว้าวุ่น เพื่อส่งเสริมความรอบรู้เท่าทันการใช้สื่อออนไลน์ การเล่นเกม ดูแอนด์โดน บอกเล่าสถานการณ์ตัวอย่างที่มีในสื่อปัจจุบัน ให้น้องๆ นักเรียนได้มีกระบวนการวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆ ว่าสิ่งไหนควรทำหรือไม่ควรทำ เพื่อเป็นการฝึกใช้สื่ออย่างมีวิจารณญาณ กิจกรรมวาดภาพ ในหัวข้อรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ ซึ่งกิจกรรมทั้งหมดที่จัดขึ้น ทางโรงเรียนนั้นไม่ได้มีเนื้อหาในการสอนให้เด็กๆรู้เท่าทันการใช้สื่อแต่อย่างใด ทางคุณครูและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลแม่ใจบ้านศรีถ้อย รู้สึกประทับใจที่ทางสาขาวิชาการสื่อสารสื่อใหม่ได้มาสร้างเสริมความรู้เกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ให้กับนักเรียนและอยากให้จัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นอีกในอนาคต
รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ อยากจะให้มีกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าจะได้เป็นประโยชน์กับนักเรียนด้วยค่ะ นักเรียนจะได้รู้ว่าการใช้สื่อที่ถูกต้องไปในอ่าที่เป็นประโยชน์นะใช้ยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเด็กนักเรียนไม่เคยได้ อ่าทำกิจกรรมแบบนี้เลยค่ะ
ทั้งนี้กิจกรรมของนิสิตสาขาวิชาการสื่อสารสื่อใหม่มหาวิทยาลัยพะเยา ที่ได้มอบความรู้ กิจกรรม และละครเวทีให้แก่เด็กๆ เพื่อให้ได้ความรู้เรื่องสื่อและสามารถนำสื่อมาใช้ได้อย่างถูกต้อง นิสิตสาขาวิชาการสื่อสารสื่อใหม่มหาวิทยาลัยพะเยา รายงาน